ใครที่กำลังมองหาเครื่องซักผ้าที่ทนแดด ทนฝน มาพร้อมกับดีไซน์สวยอยู่ วันนี้ LG มีเครื่องซักผ้าฝาหน้ามาแนะนำค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ เครื่องซักผ้าฝาหน้าขนาด 12 กิโลกรัม รุ่น FV1412 S2B ที่ขนาดกำลังพอดี ดีไซน์ก็สวย มาพร้อมกับความกว้าง 60 เซนติเมตร สูง 85 เซนติเมตร ลึก 61 เซนติเมตรค่ะ สามารถวางไว้ที่คอนโด หรือว่าที่บ้าน จะในบ้านหรือว่านอกบ้านได้หมดเลยค่ะ เห็นน้องสวยขนาดนี้แล้วบอกเลยนะคะ ว่ามาพร้อมกับ full function ครบจบในเครื่องเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น AIDD ระบบถนอมผ้าอัจฉริยะ ที่เลือกรูปแบบการหมุนของถังซัก ให้เหมาะกับการซักผ้าของเรา และให้การถนอมผ้าอย่างเหนือชั้นค่ะ และยังมี Turbo Wash 360 องศา ซักผ้าเสร็จภายใน 39 นาที ด้วยสเปรย์น้ำ 4 ทิศทาง ช่วยทำความสะอาดผ้าได้อย่างทั่วถึง ทำให้ซักผ้าได้สะอาด รวดเร็ว และยังคงประสิทธิภาพความสะอาดเท่าเดิมค่ะ รวมไปถึงฟังก์ชัน Steam Plus ที่ช่วยขจัดสารก่อภูมิแพ้ เช่น ไรฝุ่น ฝุ่นขนาดเล็กในใยเสื้อผ้า ที่อาจก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ หรือปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจได้มากถึง 99.9% และยังช่วยลดรอยยับบนเสื้อผ้าได้ถึง 30% อีกด้วยค่ะ ส่วนเรื่องความทนก็ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะฝาของเครื่องซักผ้าเขาใช้กระจกนิรภัย ที่ทนทั้งแดด ทั้งฝน ทั้งแรงลม และก็รอยขีดข่วนค่ะ แถมด้านในถังซักยังใช้สแตนเลสเกรดเดียวกับเครื่องมือทางการแพทย์ เรียกได้ว่าปราศจากเชื้อโรคและแบคทีเรียได้เลยค่ะ เครื่องนี้รับประกันตัวเครื่อง 1 ปี และรับประกันมอเตอร์ยาวๆไปเลยค่ะ 10 ปี สวยทนขนาดนี้รีบหามาใช้กันเยอะๆนะคะ